ถั่วงอกเป็นผักชนิดหนึ่งและมีคุณค่าทางอาหารสูง ได้แก่ โปรตีน วิตามินบี วิตามินซี และใยอาหาร ถั่วงอกนิยมรับประทานอาหารประเภทเส้น ชาวจีนในอดีตนิยมรับประทานถั่วงอกกับก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ วัสดุที่ใช้ในการปลูกเมล็ดถั่วเขียว ตะกร้า ขวดน้ำตัดครึ่ง ดิน และกระดาษทิชชู่ ปลูกแบบที่หนึ่งโดยใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ใส่กระดาษทิชชู่ลงไปในตะกร้าประมาณ สี่ถึงห้า แผ่น จากนั้นใส่น้ำเพื่อให้ทิชชู่เปียก และวางทิชชู่ลงไปอีก หลังจากนั้นใส่เมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนลงไป และเกลี่ยให้ทั่ว หลังจากใส่เมล็ดถั่วเขียวเรียบร้อยแล้ว ก็นำกระดาษทิชชู่มาปิดทับอีก สี่ถึงห้า แผ่น และจากนั้นก็ราดน้ำให้ชุ่มนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปลูกในกระดาษทิชชู่นะคะ ต่อมาคือการปลูกถั่วงอกในดินนะคะ ใส่ดินขุยไผ่ลงไปในขวดพลาสติกที่ตัดครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะใส่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่แช่น้ำไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนเหมือนกันใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะก็นำไปตั้งไว้ในที่มืดไม่โดนแสงแดดนะคะ หลังผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ก็เช้ามารดน้ำนะคะ อันนี้คือต้นถั่วงอกนะคะ หนึ่งวันนะคะ ก็ต้นเริ่มยาวแล้วก็อวบขาวน่ากินมากค่ะ ส่วนในดินนะคะก็เริ่มงอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้นจะไม่ค่อยยาวเท่าที่ปลูกในกระดาษทิชชู่นะ คือเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่สองนะคะ ต้นที่กระดาษทิชชู่เนี่ยเริ่มมีความอวบ แล้วก็ ต้นนะคะเริ่มโตงอกยาวขึ้นนะคะ ส่วนในดินนะคะมีความงอกยาวสูงนะคะ แต่ต้นไม่ขาวอวบนะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงของวันที่สองนะคะ การปลูกถั่วงอกวันที่สามนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ อันนี้คือถั่วงอกที่ใช้กระดาษทิชชู่ปลูกนะคะ ต้นอวบแล้วก็โตเต็มที่นะคะ ส่วนที่ปลูกในดินนะคะ ต้นเขาสูงยาวนะคะ แล้วก็ไม่อวบนะคะ ก็ผลสรุปนะคะ การปลูกถั่วงอกในกระดาษทิชชู่นะคะ ได้ผลผลิตที่ดีกว่าการปลูกในดินเยอะเลยนะคะ เพราะว่าต้นนะคะจะมีความอวบและขาวกรอบนะคะ ส่วนต้นที่ปลูกในดินเขาจะสูงยาวไม่ขาวและต้นเนี่ยเหนียวนะคะ